สวัสดีครับ พบกับจารย์เอสนะครับ กับเพลงคลาสสิกเพลงหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเคยฟังกันหรือเปล่าต้องลองดูนะ Bye Bye Boy นะครับ โอเคนะครับ เพลงนี้นะครับมีท่อน riff ที่ติดหูเพลงญี่ปุ่นนะครับท่อน riff ติดหูมากนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือแบบนี้ มีแค่นี้เองนะครับ วนอยู่แค่นี้เลย แต่ประเด็นนะครับคือการเล่นมันต้องมีการเข้าจังหวะกับกลอง แล้วก็มันจะมีความลงตัวในจังหวะมากๆนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้นะครับเราเน้นในการดีดลงนะ แต่ได้จังหวะที่กระชับนะครับ เห็นไหมครับ ดีดลงครับ ตรงนี้ครับ จังหวะต้องประมาณนี้ด้วยนะครับ จะได้ลงตัวกับกลองและเบสนะครับผมเพื่อความกระชับและความมันนั่นเองนะครับลองหาฟังได้นะครับเพลงนี้นะครับพบกันใหม่เพลงต่อไปสวัสดีครับ